เรียกถอดแว่น
คุณเห็นแก้มฉันไหม แล้วกูจะทะเลาะกันได้ไหม
มาเดินฮะแล้วผมมาทะเลแล้วมาทานข้าวกันทานส้มตำแล้วก็มากินข้าวกันครับ
เฮ้ย อันย่อลงได้ปะบ้านสูงไปวะ แสดงพร้อมนะครับ
มึงว่ามันหอมไหมล่ะ คุณพูดโพดฉันไม่อยากคุยกับคุณแล้วปฐวี เดี๋ยวนะ กระดิกนมไปหนึ่ง เอาหล่อจริงๆเอาหล่อจริงๆเอาหล่อจริงๆ
คุณอยู่นี่นะ
ฉันทนไม่ไหวกับคุณแล้วนะปัทวี
หุบแค่ของคนเดี๋ยวนี้
ไม่ฉันไม่หยุด เราเลิกกัน